เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงสังคมณปัจจุบันครับแล้วก็กระทบถึงสัตวแพทย์เพราะว่าวันนี้เทรนด์การเลี้ยงสัตว์แทนลูกนะก็คือเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแทนการมีบุตรเนี่ยก็คือเทรนด์ Pet Parents กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับอุตสาหกรรมนี้ส่งผลกระทบต่อสัตวแพทย์อย่างโดยตรงครับเพราะว่ามีความต้องการสัตวแพทย์เพิ่มขึ้นแต่ว่าสัตวแพทย์กลับขาดแคลนอย่างหนักครับอะไรทำให้การปัญหานี้เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าดีมานด์ของสัตวแพทย์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นจริงๆครับจำนวนสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับทำให้ความต้องการสูงมากขึ้นครับเรียนจบก็ยากนะเรียนยากไม่พอจบก็ยากด้วยอาชีพนี้มันต้องใช้ความพยายามสูงนะคนเรียนก็ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยถึงขั้นต้องเปลี่ยนสายกันเลยทีเดียวนะแล้วก็อย่างต่อมาที่ทำให้การขาดแคลนบุคลากรด้านนี้ก็เพราะว่าการทำงานในฐานะสัตวแพทย์เนี่ยค่อนข้างหนักมากแล้วก็บางคนเนี่ยเกษียณก่อนวัยอันควรครับเพราะว่าทนความเครียดไม่ไหวนะแล้วก็ส่งผลทำให้บุคลากรเนี่ยมีไม่เพียงพอนั่นเองทีนี้ปัญหาของสัตวแพทย์ต้องเจออะไรบ้างนะหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยน่ารักทั้งนั้นเลยสัตว์เนี่ยทั้งน้องแมวน้องหมาทำไมต้องเครียดจริงๆต้องบอกว่าเครียดนะครับเพราะว่าสัตวแพทย์หญิงกฤติกาชัยสุพัฒนากุลโรงพยาบาลสัตวแพทย์เอ่อโทษโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อครับระบุว่าสัตวแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพที่พูดว่าไม่ตกงานก็จริงแต่มักจะถูกโรงพยาบาลเนี่ยแย่งตัวกันไปกันมานะเพราะว่าสัตวแพทย์เก่งๆเนี่ยต้องใช้เวลาเกือบสิบปีครับในการฝึกฝนเรียนรู้เป็นสัตวแพทย์เก่งๆได้การเรียนเนี่ยเขาไม่ได้เน้นเฉพาะเจาะจงไงเพราะว่าการเรียนจริงๆเนี่ยรวมไปถึงการเลี้ยงสัตว์ดูแลสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่แล้วบางวิชาก็อาจจะไม่ได้ตรงกับความถนัดของนักศึกษานะส่งผลให้นักศึกษาเนี่ยตัดสินใจถอนตัวออกจากคณะได้นะทีนี้มันต้องมาดูกันครับว่ามันจะมีทางออกของการแก้ปัญหานี้ไหมก็ต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยหลายแห่งเนี่ยควรจะต้องเปิดสอนคณะสัตวแพทย์เพิ่มเพื่อผลิตบุคลากรฟีดเข้าตลาดเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเทรนด์นี้ยังคงมาแรงครับนั้นการที่เปิดเพิ่มมากขึ้นให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานอาจจะตอบโจทย์ครับแล้วก็การนำเทคโนโลยีต่างๆนะเข้ามาช่วยลดความตึงเครียดในการทำงานของสัตวแพทย์ได้นะก็ต้องพูดเลยครับว่ารักษาคนยังง่ายครับเพราะว่ายังพูดคุยแล้วก็ตรวจได้ใช่ไหมรักษาสัตว์บางทีบอกไม่ได้ว่าเขาปวดท้องหรือว่าเขาเป็นอะไรนะต้องอาศัยการสังเกตแล้วก็บางทีทำผิดก็โดนเจ้าของต่อว่านะทำถูกก็อาจจะโดนเจ้าของต่อว่าว่าใช้เวลาหรือว่าแก้ไม่ถูกนะบางทีสัตวแพทย์ก็เครียดพอสมควรนะผลการศึกษาพบว่าสัตวแพทย์ไทยเนี่ยกำลังเผชิญความท้าทายก็คือความเครียดสูงมากจากหลังหลายๆปัจจัยนะทำงานเนี่ยยาวนานกว่าห้าสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สูงสุดในภูมิภาคด้วยเพราะว่าขาดแคลนไงแล้วก็ปัญหาหลักของสัตวแพทย์ไทยนะก็คือ ทำงานยาวนานอย่างที่ผมกล่าวไปนะทำงาน ห้าสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยแล้วกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องทำงานสองกะครับกะหนึ่งก็สิบสองชั่วโมงแปลว่าบางคนเนี่ยควงกะอีกนะก็คือ standby กันตลอดเวลามันก็เลยเกิดความเครียดถามว่าทำไมต้อง standby เพราะว่าคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยมาทำงานใช่ไหมครับก็ พอตัวเองกลับบ้านไปพบว่าสัตว์ป่วยอาจจะเป็นช่วงกลางคืนหรือเย็นเพราะฉะนั้นสัตวแพทย์ก็ต้อง standby ครับบางคนมาเที่ยงคืนห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเงี้ยสัตวแพทย์ก็ต้อง พร้อมที่จะดูแลนะเหมือนห้องฉุกเฉินอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ นั้น มันก็เลยมีเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับของสัตวแพทย์ที่เข้าใจว่าวิชาชีพนี้ตัวเองต้องทำอะไรจริงๆกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังเผชิญปัญหาลูกค้าไม่เข้าใจค่ารักษาพยาบาลครับว่าทำไมมันถึงแพง ดูแลหมาแค่นี้ใส่เฝือกแค่นี้เย็บแค่นี้ทำไมมันต้องแพงคือต้องบอกเลยครับว่าเลี้ยงหมาแล้วหรือเลี้ยงน้องแมวแล้วพาไปหาหมอเนี่ยค่ารักษาพยาบาลแพงไม่แพ้การพาคนไปหาหมอเลยนะครับสัตวแพทย์โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องพูดว่ามีความเครียดค่อนข้างสูงมากนะเพราะว่าต้องดูแลเคสที่ซับซ้อนขณะที่สัตวแพทย์ในคลินิกเนี่ยก็มีกังมีความกังวลเรื่องของเอ่อพวกทรัพยากรที่ไม่เพียงพอด้วยแม้ว่าโรงพยาบาลที่อยู่ในรูปแบบของมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีอุปกรณ์เพียงพอแต่ว่าก็ยังมีความเครียดสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลสัตว์เนี่ยก็คงไม่แตกต่างกับการดูแลคนเนาะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าสัตวแพทย์มีจำกัดนะใครที่คิดจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแทนลูกก็ต้องใส่ใจนะครับแล้วก็เตรียมค่าใช้จ่ายไว้ไม่แพ้กับการเลี้ยงลูกเลยนะครับอ่ะจะได้เอ่อเรียกว่าเตรียมความพร้อมกันนะอืมโอเค
สเปรย์แอลกอฮอล์คุโมะปกป้องมั่นใจปลอดภัยทั้งครอบครัวทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมนะครับ มักจะพกรุ่นนี้ครับ ห้าสิบห้า มิลลิลิตร ไว้เวลาพกพาขึ้นเครื่องครับ ก่อนทานอาหารผมก็จะพ่นที่มือแบบนี้ จะได้มั่นใจว่ามือสะอาดพร้อมที่จะหยิบอาหารเข้าปากได้ครับ และที่สำคัญครับ รุ่นใหม่ของเราสามารถที่จะคงคุณภาพได้นานสูงสุดถึง หก ปี จะได้มั่นใจว่ายังคงคุณภาพเหมือนเดิมตลอดการใช้งานครับ สนใจสามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มครับ